น้องมานกรลงพันสีลงสวนขั่วมาบงโอ้โหงานมเลยนะเพ่มาป้าโตสวนมุกมุมขัวายหนึ่มาบังบังบังยองบังบังแล้กันปาโตขวอ้ว มีแต่หมากุ้งติ้งอ๋ออันมักทั่วรพัก n h a บ่นี่ปลาเต่าบ่ชิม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 บึงชดชดยบ่อร่อยอร่อยอร่อยหมาปลาลุงพันเราปลูกบังโมเด้อบ่หนิทางบักโถบังโมลุงพันเราดุเด้อพี่น้องมาเบิ่งดูนี่เราเราปลูกบังโมกระดุกมาดุกนะพร้อมา่านด้วยพรอมบางลายกรอมเพิ่งอยู่ à tuột bữa hát pizza chứ kêu à ta la đây này bữa nay kim ta la bắt mung đu lông bắt kim ta แต่มักโ,โมพี่น้องมักโมโจิตลาบักง่ายพี่น้องเลยลุงพันเห็นมา <c oughs> ว่ามันีแบบลุงพันมาซื้อมักถั่วเทิงสวนเลยพี่นออ้องอก็มาขอชื่อน้ำเพลนถั่วเพราะได้เพราะได้เมื่อตำบ่มีแนวตำเล็ตำม,มั่วพี่น้อง หุบชุดด้หุบดหุบโ่แล้วบอเนาะอ๋อจะมางามงามหุมันจะโผแล้วพจักเนาะปบได้พี่ตตมขะากับสุติมาบนกัุติมามากัลูกสาวพี่น้องไ่ค่าก็ลัางบ่นเข้าไปกั่วพี Así, ่น้อง เป็นใจดีเด้ไม่ค่าใจดีกำลังเก็บมทั่วให้อยู่พี่นอ้องอาตอมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมามาเปิดชื่อน้ำกันเด้อปลาเดพี่น้กหมากฝายมันไปจักเนาะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะลุงพันถั่วน้ำไม่ค่าลุงพันกระเพร์ป็ดน่ะหรือ่าว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยากกินของกระจาวไม่ค่าใจดีซื้อถั่วพี่น้องชวนพัดเลย กับๆกลับบ้านกลับบ้านโอ้บ้านตงเงินเดินนี่เด้อมาเที่ยวบ้านตงเงินกุ๊กกุ๊กปลาเป็ดกระหลาเลยลุงพนันได้มาโทษ้วบบคอไก่น้ำพึ่งเมื่อลาดใช่ไหมทูนะบ่ปลาเป็ดไก่หลาย คงให้หน้าพี่น้องปลากงไบักลายหน่งนีพี่มีมกรเฮียเห็ดเพือปลาตเองนี่นนนตกหนด้วนี่ว่นเช้าเห็ดเห็ดเพื่งนี่ปลาตเห็ดเห็ดก็เป็นหเห็ดเห็ดเป็นปลาๆๆๆเพื่องเนาะปลาโตมักมักมักเพือง